สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกแล้วครับ ในการรีวิวสนามนะครับ เป็น EP ย่อยของช่องของเรา โอ้โห หลังจากแอดนี่หายไปนานเป็นเวลาหลายเดือนเลยครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายเหตุผลนะว่าแอดหายไปไหนทำไมถึงหายไปนานจัง โอเค มาเดี๋ยวจะมาอธิบายในคลิปนี้เลยแล้วกันครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับ เหมือนเดิมเป็น EP รีวิวสนามครับ ซึ่งเราก็ทำมานี่เกือบทุกทีมในไทยลีกแล้วนะครับ หมายถึงว่าในไทยลีก1นะ ในไทยลีก2เนี่ยต้องเลื่อนชั้นขึ้นมาถึงจะได้ มีสนามล่ะครับ ซึ่งสนามแห่งเนี้ยเป็นผลงานของเพจ PesFaceThai นะครับ ใครสนใจก็สามารถไปสนับสนุนผลงานกันได้นะครับ อย่างเราอ่ะเราเล่นเกมอ่ะเราก็อยากแบบ คนเล่นฟีฟ่าอย่างเงี้ยเวลาเล่นเขาก็อยากเล่นสนามจริง ๆ เหมือนกันครับเล่น PES เนี่ยเวลาเราเล่นสนามแล้วรู้สึกว่ามีสนามจริงให้เราได้เล่นอย่างเงี้ยสมมุติเราเป็น กองเชียร์ของทีมอุทัยธานี แล้วเรามีทีมฟุตบอลแล้วมีนักเตะของทีมที่เราเชียร์แล้ว ถ้าได้สนามขึ้นมาอีกเนี่ยมันก็จะทำให้แบบความสนุกนี่คูณ2คูณ3เข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าแอดนี่ก็ พยายามที่จะหาสนามไทยลีกมาให้ได้มากที่สุดแล้วเนาะมา EP นี้ครับ เดี๋ยวเรามารีวิวสนามแห่งนี้กันนะ ก็เป็นทีมน้องใหม่ไทยลีกเหรอครับ อุทัยธานี FC ก่อนที่จะรีวิวสนามเนาะแอดก็ขอเวลาเพียงเล็กน้อยมาอธิบายเหตุผลที่แอดได้หายไปครับ ซึ่งเหตุผลแรกที่แอดได้หายไปเป็นเวลาหลายเดือนเนี่ย แอดหายไปตั้งแต่ช่วงที่แอดได้รับปริญญานะครับ ช่วงนั้นก็จะเป็นในช่วงต้นปีเลยนะ ก็ถือว่านานพอสมควรเลยหลายเดือนเลยล่ะครับ และอีกสิ่งสำคัญก็คือแอดเนี่ยรอครับ รอ patch อัปเดตใหม่นะ patch ที่แอดเล่นก็คือ Let's Go Patch ของชายน็อตนะครับ PES TPL Patch เดี๋ยวแอดจะแนบลิงก์ของเพจ เพื่อนๆสามารถไป ติดต่อสอบถามหรือว่าอุดหนุนกันได้เลยนะครับ ก็ ที่แอดเล่น patch เนี่ยเพราะว่ามันมีไทยลีก 1 แล้วก็ไทยลีก 2 สามารถเลื่อนชั้นตกชั้นได้ เอาง่ายๆคือใครเป็นแฟนไทยลีกนี่ก็ต้องจัดละครับ และอีกเหตุผลต่อมาที่แอดหายไปนานก็คือตอนเนี้ยแอดมีงานประจำที่ได้ทำอยู่นะครับ ซึ่งมันทำให้แอดแบ่งเวลามาทำคลิปค่อนข้างที่จะยากนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามนะ แอดเพิ่งอัปเดต patch มาเมื่อเดือนที่แล้วเองนะ ก็ถือว่าตอนเนี้ยแอดกำลังทำอะไรให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนละครับ ก็ถือว่าให้คำสัญญาไว้ตรงนี้เลยว่าจะไม่หายไปไหนแน่นอน เดี๋ยวเราได้ชมคอนเทนต์สนุกๆแน่นอน แต่แอดไม่รับปากนะครับว่าจะเล่นเกม PES ต่อไปหรือเปล่า เพราะว่า ไอทางฟีฟ่าเนี่ยหรือว่า EAFC ชื่อเกมใหม่เนี่ยเขาก็จะออกเกมใหม่ในช่วงปลายเดือนกันยานะครับก็ไม่แน่ละครับแอดอาจจะไปลุยทางฟีฟ่าก็ได้นะถ้าคอนเทนต์มันน่าสนใจโอเคเอาเป็นว่าแอดกลับมาแล้วนะครับมาสำหรับ EP นี้โอ้โหก็ต้องเอาใจแฟนๆของน้องใหม่ไทยลีกอย่างอุทัยธานี FC เหรอครับโอ้โหชื่อทีมนี้นี่ถือว่าแอดเป็นคนดูบอลไทยตั้งแต่ไทยลีก3นะแอดดูตั้งแต่ไทยลีก3เลยนะครับอุทัยธานีเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่พัฒนาได้เร็วพอสมควรเลยล่ะครับถือว่าทางผู้บริหารนี่เอาจริงเอาจังกับทีมจริงๆนะถึงได้ขึ้นมาอยู่ในไทยลีก1ได้มา เรามารีวิวสนามกันเลยล่ะครับโอ้โหดูครับเวลากองเชียร์เต็มสนามมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับสนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีครับโอ้โหดูครับสมจริงไหม ผลงานของเพจ PesFaceThai นี่ครับตามโลโก้นี้เลย PesFaceThai เพื่อนๆสนใจสามารถพิมพ์หาที่เพจ Facebook ได้เลยนะครับแล้วดูครับโอ้โหสแตน เอาง่ายๆคือลอกเลียนแบบของจริงมาเป๊ะทุกอย่างล่ะครับไม่ว่าจะเป็นป้ายสปอนเซอร์หรือว่าป้ายกองเชียร์ดูครับไม่ต้องเป่าเข้าข้างแค่เป็นกลางก็พอโอ้โหมีแซะครับมีแซะอีโปะพิฆาตนะก็ชื่อฉายาของเขาแหละครับโอ้โหดูครับสุดยอดจริงๆนะแฟนอุทัยธานีก็ ห้ามพลาดเลยนะครับห้ามพลาดจริงๆสนามแห่งเนี้ย โอเคเรารีวิวสแตนฝั่งนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังกันบ้างนะว่าลักษณะเป็นอย่างไร ตอนอุทัยธานีเล่นอยู่ในไทยลีก2เนี่ย แอดจำได้ว่าสแตนด้านหลังเขายังไม่เสริมนะ เนี่ยด้านหลังทั้งสองฝั่งเนี่ยเขายังไม่เสริมนะครับมีแค่ด้านข้าง2ด้านเนาะแต่พอขึ้นไทยลีก1เนี่ยมันก็ต้องทำให้ได้ตามมาตรฐานที่ไทยลีก1กำหนดเอาไว้ก็เสริมสแตนขึ้นมาก็ถือว่าโอ้โหมาตรฐานมากๆเลยครับ เนี่ยแหละครับอย่างที่แอดบอกอะว่าอุทัยธานีเนี่ยเป็นทีมที่มุ่งมั่นที่จะพัฒนาสโมสรจริงๆนะถือว่าแอดก็ดีใจแทนชาวจังหวัดอุทัยธานีและแฟนบอลชาวอุทัยธานีด้วยนะ แล้วกองเชียร์ของเขานี่เชียร์กันนี่สนุกสนานเลยล่ะครับมาดูด้านหลังสแตนกันบ้างนะถ้าแอดปรับมุมกล้องเนี่ยมันก็สามารถไปได้รอบสนามแหละครับตรงนี้เขียนว่า VR1 อุทัยธานี FC โอ้โหเหมือนไหมครับ แฟนๆชาวอุทัยธานีว่าอย่างไร The Legend of ห้วยขาแข้งครับโอ้โหช้างป่าห้วยขาแข้งก็คือฉายาของอุทัยธานีเนาะแล้วสนามเนี่ยอีกเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยก็คือภูเขาครับล้อมรอบครับแล้วเขาใส่มาด้วยนะครับ detail เล็กๆน้อยๆเนี่ยเราลองนึกภาพนะเวลาเราเล่นเกมแล้วบรรยากาศ รอบๆสนามมันเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้เราอินนะครับยิ่งเล่นเป็นโหมด Master League หรือว่าการคุมทีมที่มันเป็นซีซั่นนะมีการซื้อนักเตะซื้อขายนักเตะอะไรเงี้ยโอ้โหคนเล่น PES ก็น่าจะรู้กันดีนะเล่น PES ไทยลีกมาเนี่ยน่าจะรู้กันดีเลยมาดูสแตนฝั่งประธานกันบ้างครับซึ่งสแตนฝั่งประธานนี่ครับโอ้โหก็ถือว่า ตามสไตล์สนามกีฬากลางจังหวัดแล้วเนาะซึ่งก็จะเป็นในลักษณะของสแตนปูนมีหลังคาโอเค ทางซุ้มม้านั่งครับโอ้โหก็ถือว่าใส่รายละเอียดมาค่อนข้างที่จะครบเลยนะมีเต็นท์ในเรื่องของแพทย์สนามด้วยนะแล้วก็มีเต็นท์ของ VAR แหละครับโอ้โหสมัยนี้ก็ต้องมี VAR นะครับโอเคมาดูด้านหลังกันบ้างเนาะนี่แหละครับช้างป่าห้วยขาแข้งอุทัยธานี FC และอาคารด้านหลังนี่เขาก็ใส่มาด้วยนะครับโอ้โห คือพูดตรงๆคือสนามในเกมที่ให้มาเนี่ยพูดตรงๆคือจะไม่มีรายละเอียดที่จะมากขนาดนี้นะครับถ้าเราเล่นเกมหรือว่าเล่นในทีมลีกอังกฤษเนี่ยถ้าเราซูมออกไปข้างนอกเนี่ยเราจะ ไม่เห็นรายละเอียด detail ขนาดนี้นะแต่อันเนี้ยมันเป็นสนามงานคนไทยทำอะครับมันสามารถใส่ลูกเล่นได้เยอะมากๆนะดูดิครับ โอ้โหถือว่า แฟนๆชาวอุทัยต้องจัดแน่นอนไม่ว่าจะเป็นแฟนชาวอุทัยหรือว่าเป็นแฟน บอลไทยลีกที่เล่นเกมเปสอยู่เนี่ยไม่จัดไม่ได้แล้วนะครับมาดูมุมสูงกันบ้างเป็นอย่างไรสนามแห่งนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามที่แอดค่อนข้างที่จะชอบนะไม่ว่าจะเป็นวิวด้านนอกของสนามหรือว่าสแตนฝั่งตรงเนี้ยแหละครับตรงที่มีป้ายอุทัยธานีเนี่ยฟุตบอลคลับเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามที่ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสำหรับ EP รีวิวสนามอุทัยธานี FC ก็จะประมาณนี้แหละเนาะโอเคก็เหมือนเดิมแหละครับก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง RUOZIL ด้วยนะถือว่าโอ้โหแอดขอโทษจริงๆครับที่หายไปนานขนาดนี้ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะหายไปได้นานขนาดนี้นะโอเคเอาเป็นว่านี่แหละถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการกลับมาของแอดนะครับถือว่าเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะ เร็วๆนี้เดี๋ยวแอดจะมาทำคอนเทนต์รีวิวสนามอีกหนึ่งสนามแต่ไม่บอกครับว่าสนามอะไรแต่มีมาแล้วนะครับรอชมกันได้เลยโอเคครับสำหรับ EP รีวิวสนาม กีฬากลางจังหวัดอุทัยธานี ก็ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้ล่ะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ